สวัสดีครับผมพบกันเช่นเคยกับผมช่างบิ๊กบุรีรัมย์ทางแฟนเพจ Facebook ช่างบิ๊กบุรีรัมย์แล้วก็ทางช่อง YouTube ช่างบิ๊กบุรีรัมย์นะครับแล้วก็ฝากให้ไปติดตามอีกหนึ่งช่องทางนั่นคือช่อง TikTok ช่างบิ๊กบุรีรัมย์นั่นเองครับสำหรับวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของเสื้อหล่อเวฟ125นะเพราะว่ามีหลายๆคนยังขาดความเข้าใจแล้วก็ความรู้ในเรื่องนี้นะครับ โอเคแล้วช่วงนี้เนี่ยก็มีคนที่มาสั่ง เสื้อหล่อ เวฟ125เพื่อที่จะเอาไปใส่ รถสเต็ป66ชัก5ก้าน GTO ซึ่งผมแนะนำหลายๆคนไปแล้วว่าไม่แนะนำนะครับเพราะว่าอันดับแรกมันปาดเสื้อหล่อทิ้งไปเยอะอันดับ2ประโยชน์อื่นๆมันไม่ได้เกิดนะครับเพราะอะไรอ่ะเดี๋ยวเรามาเท้าความตั้งแต่เสื้อเดิมเลยอ่ะมานี่ อันนี้เป็นเสื้อเดิมเวฟ125นะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อแท้ตีปอกหรือเสื้องานสร้างเนี่ยดูความยาวเขาจะอยู่เท่านี้นะครับนี่ความยาวเสื้อ อยู่เท่านี้ แล้วทีเนี้ยผมจะไม่วัดเป็นมิลหรอกนะเดี๋ยวมันจะยุ่งยากไปแล้วก็ตีปอกมาขนาดนี้ ถูกไหม ทีนี้บางทีเวลาตีปอกเนี่ยอาจจะมีปอกที่มันยาวๆกว่าอย่างเช่นอย่างนี้นี่เห็นไหมพอตีเข้าไปมันก็จะดูยาวล้น เวลาที่เราใส่ประเก็นหนาๆไปเนี่ยประเก็นมันไม่ได้แน่นกับปอกประเก็นมันจะหลวมๆกับปอก เวลาที่เราทำการตีปอกเนี่ยมันเลยทำให้ปอกมันแน่นเฉพาะแค่นี้ส่วนที่มันยาวล้นๆออกมาเนี่ยอย่างเงี้ยมันไม่แน่น และเวลาเราทำการขัดเนี่ย หัวขัดเนี่ยมันจะเบ่งยิ่งยาวมันก็ยิ่งเบ่งปอกได้ปอกยิ่งบางมันก็ยิ่งเบ่งทำให้การขัดเนี่ยได้ตัวเลขที่ไม่แม่นยำจะกลายเป็นว่าฟิตตูดหัวหลวมอะไรเงี้ยคือขัดได้ยากนะครับอันดับหนึ่งนะ ที่ต้องใช้เสื้อหล่อแล้วอันดับที่สองคือ พอเป็นเสื้อหล่ออย่างเงี้ยเนี่ยพอมาตีเข้าไปอย่างเงี้ยเห็นไหมนี่เนี่ยคือช่วงใช้งานเนี่ยคือช่วงเนี้ยถึงช่วงเนี้ย มันได้ความแน่นของเสื้อหล่อที่เรามีการบีบอัดเข้าไป นะครับได้ความแน่นความทนทานนะครับได้การกระชับปอกทุกอย่างแล้วอันดับ3ใส่เสื้อหล่อท่อนเดียว เราไม่ต้องไปลองประเก็นลองอะไรมันก็ดูเท่ดูหล่อดูแบบเนี่ยสมบุกสมบันนะครับทีนี้สำหรับคน ที่สั่งเสื้อหล่อ แล้วจะให้ผมตัดไปใส่66ชัก5ที่ผมไม่แนะนำเพราะว่าอะไรนี่ พอตัดมามันจะเหลือแค่นี้ ต้องยกตัวอย่างว่าสเต็ป66ชัก5เนี่ยในเสื้อความยาวเสื้อเดิมๆเนี่ย มันจะใช้ประเก็นอีกแค่ 3-4 มิลนะครับประมาณนี้ เราไม่จำเป็นต้องไปตัดเสื้อหนาขนาดนี้ดูดิดูความหนาดิ เนี่ยตัดเสื้อหนาขนาดนี้เพื่อให้มันเหลือเท่านี้เนี่ยอันนี้เสื้อหล่อที่ตัดแล้วสำหรับใส่66ชัก5นะ วัยรุ่นนะเนี่ยมาเทียบความหนากันดูดิเนี่ยก็คือว่ามันหนากว่าเสื้อเดิมแค่4 มิลอ่ะ เห็นไหม แล้วประโยชน์ที่ตามมาคืออะไรอันนี้ผมจะตัดเรื่อง ความชอบส่วนบุคคลออกไปก่อนนะ ประโยชน์ที่ตามมาคืออะไรคือมันไม่มีประโยชน์4 มิลที่เพิ่มขึ้นมาจากความหนาเสื้อเดิมไม่มีประโยชน์เราตัดเสื้อหล่อความหนาขนาดนี้ทิ้ง เพื่อให้มันเหลือเท่านี้ ดูดิ เห็นไหมต่างกันไหมเนี่ยดูดิตัดทิ้งมาเท่าไหร่อ่ะ นะครับ แล้วส่วนผลเสียมันคืออะไรเสื้อเดิมเนี่ย การถ่ายเทความร้อนมันดีกว่าแน่นอนครับมันไม่ได้หนาบึกอย่างเงี้ยนะครับมันไม่ได้หนาแน่นเหมือนเสื้อหล่อ แสดงว่าเสื้อหล่อ66ชัก5เนี่ย มันก็จะให้ความร้อนที่มากกว่าการระบายความร้อนสู้เสื้อเดิมไม่ได้ นะครับ อันดับ2มีน้ำหนักมากกว่านะครับเพราะมันหนาแน่นกว่านะครับ โอเคนะครับมันก็เลยจะไม่เกิดประโยชน์ในการทำเสื้อแคระผมว่าเสื้อแคระ นะครับนี่เสื้อย่นอย่างนี้แต่สำหรับคนที่ต้องการใส่จริงนะผมขอแนะนำนะมันจะมีเสื้อหล่อสำหรับ66ชัก5อยู่ถ้าผมจำไม่ผิดนี่น่าจะเป็นของ ลีโอหรือเปล่าเป็นเสื้อลักษณะนี้แหละแต่เขาจะเบาแล้วก็เขาจะมาไม่ยาวไม่หนาขนาดเสื้อหล่อแบบนี้นะครับโอเคก็เดี๋ยวเอาไปตีปอกเลยตอนนี้ก็มีลูกค้าสั่งมาหลายคนอยู่แต่ผมก็มองดูแล้วว่ามันเปลืองโดยเปล่าประโยชน์นะครับไม่ได้คุ้มค่า แต่ก็แล้วแต่ความชอบของคนนะครับโอเคสั่งแบบไหนมาผมก็ทำให้ครับถ้ามันทำแล้วใช้งานได้นะสวัสดีครับ